ท่านผู้มีเกียรติครับจงโปรดใจรอสักครู่รออีกสักครู่เถอะครับ
หนูเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ของเสนานิเวศค่ะ ตอนคุณพ่อซื้อบ้านได้รับของแจกเยอะแยะเลย มีตู้เย็นซันโย เตาแก๊สซันโย แล้วก็จักรยานคันนี้ค่ะ ตอนนี้คุณพ่อคุณแม่กำลังรอจับรางวัลใหญ่ 700,000 กว่าบาทค่ะ มีรถมาสด้า323 มอเตอร์ไซค์ แล้วก็ทีวีสี จับรางวัล 15 เมษายน 2525 นี้ที่เสนานิเวศค่ะ รีบมาเป็นเพื่อนบ้านคนใหม่ในเสนานิเวศก่อนสิ้นเดือนมีนาคม 2525 นี้สิคะ
เซี่ยงไฮ้
เขียวคือรักพาจิตใจให้ชื่นบาน
Kloster Beer. The young drink for everyone. You'll love the taste. It's so refreshing. Kloster Beer. You've got the taste of the good life. Happiness you can drink.
คลอสเตอร์ ความสุขที่คุณดื่มได้ บนเส้นทางวิบากของธรรมชาติ สี ICI ได้ยืนหยัดคุ้มครองป้องกันบ้านของคุณ ให้คุ้มค่าเงินที่ลงทุน สีที่คุณภูมิใจ ICI สีมีสกุล
บางครั้งเรารู้สึกท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากกินอาหารมากเกินไป หรือบ่อยครั้งเกินไป แต่ผมมีอีโน
อีโนมีส่วนผสมของเกลือผลไม้ฟรุตซอลช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้ออีโนขาว อีโนรสมะนาว อีโนกลิ่นเก๊กฮวย
ทั้งสามชนิด ช่วยคลายกรดลดแน่นเฟ้อ
ในสถานที่อากาศไม่บริสุทธิ์เช่นนี้ ใครกระแอมอมวิกส์ยาอมแก้ไอวิกส์รสซ่า มีตัวยาช่วยทำให้ชุ่มคอหาแอมใครกระแอมอมวิกส์วิกส์รสซ่ามีสี่รส
นั่นของคุณยายเหรอคะ
จ้ะนมตราหมีช่วยให้คุณยายแข็งแรง
งั้นนมตราหมีก็ต้องดีสิคะ
คืออย่างนี้จ้ะถ้าเรารักใครมากๆอยากให้เขาสุขภาพดีก็ให้นมตราหมี
นั่นของหนูใช่ไหมคะ
ทุกกระป๋องของนมตราหมีมีคุณค่าช่วยบำรุงสุขภาพ
คุณยายจะเห็นไหมคะว่าหนูแข็งแรง
มีเสมอที่ใครสักคนที่คุณรักต้องการคุณค่าบำรุงจากนมตราหมี
จริงไหมครับ
อมอะไรดีนะที่เย็นซ่าชุ่มคอ
เย็นซ่าชุ่มคอ
เย็นซ่าชุ่มคอ
จากทำเนียบการออกแบบอันเป็นเอกคาวา GTO จึงเป็นประดิษฐกรรมอันแสนงามสง่าแห่งการขับขี่ คาวา GTO รถสปอร์ตยอดหรูหราสมบูรณ์แบบ
เตรียมวุ้นตราเบสฟู้ดมาเลี้ยงเด็กๆกันเถอะวุ้นตราเบสฟู้ด อร่อยหวานกรอบ แฮ่ เสือจังวุ้นกระต่าย
วุ้นตราเบสฟู้ดทั้งอร่อยหวานกรอบ และทำได้รวดเร็วกว่า เพียงเทวุ้นจากกล่องเติมน้ำต้มให้เดือด แล้วใส่พิมพ์ทิ้งไว้30 นาทีวุ้นตราเบสฟู้ดทุกรสอร่อยหวานกรอบ
เด็กๆชอบใจ
อย่าลืมสังเกตโบตราเบสฟู้ดบนกล่อง สถานภาพใหม่ Toyota Hardtop SL สปอร์ตเปี่ยมพลังความเร้าใจแบบใหม่ Toyota Hardtop SL ในรูปลักษณ์ล่าสุด Toyota Corona Hardtop SL ใหม่
มาแล้วการ์ตูนใหม่ๆมากมายน่าสนใจทั้งนั้นกุลิโกเบลอตตี้ช็อกโกแลตสองสีใหม่กุลิโกเบลอตตี้ช็อกโกแลตสองสี มีเกม ปั๊มปั๊ม สนุกสนุก สนุกกับสวนสัตว์กุลิโกบัตเตอร์พรีต กุลิโกบัตเตอร์พรีต เคี้ยวอร่อยถูกใจทั้งกล่องเล็กกล่องใหญ่
อย่าทิ้งผ้าอนามัยลงในโถส้วม
ยกเว้นนาเดีย เยื่อ PVA ของนาเดีย สลายตัวในน้ำได้เพียง1 นาทีเท่านั้น
เพื่อสนองคำเรียกร้องของคุณ นาเดียขยายเวลาราคาพิเศษ 10 บาทถึง 30 พฤศจิกายนนี้ นาเดีย
บัตรคืนกำไรนี่นะคะแลกสินค้าในห้างตามมูลค่าได้ทันทีค่ะ ส่วนนี้เป็นหางบัตรนะคะ คุณนำไปแลกซื้อสินค้าบนชั้น 4 ได้อีกค่ะ
ห้างมาลำพูทวีกำไรให้ผู้ซื้อ 10-20% เป็นประจำ
ยิ้มต้อนรับอย่างไทยๆด้วยน้ำใจชาวบางลำพู
ก่อนอื่นผมขอขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มีใจศรัทธาคุณ
กุลิโกแอลฟี่ช็อกโกแลต
มาสิมา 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 มาสิมามาดื่มเป๊ปซี่สุขสันต์เฮ มาสิมามา สุขสันต์วันเป๊ปซี่เฮ สุขสันต์สรานจิตดื่มเป๊ปซี่ฉลองชีวิตมาสิมา มาสิมา สุขสันต์วันเป๊ปซี่เฮ
นี่คือความเห็นของแม่บ้านทั่วประเทศที่ลองใช้เปาบุญจิ้นใหม่
ใช่มาหลายอย่างค่ะ แต่เพิ่งมาลองใช้เปาบุญจิ้นใหม่ ชอบใจกลิ่นหอมมันเฉียบขาดค่ะ ผ้าไหวซักด้วยขาวค่ะ ซักผ้าอ้อมก็สะอาดดีค่ะหอมด้วยค่ะ
แล้วใช้แล้วนะคะ รู้สึกทันทีเลยค่ะว่า คุ้มค่ากับเงินที่ได้จ่ายไปค่ะ
ใหม่ผงซักฟอกเปาบุญจิ้น เพิ่มคุณค่าเพื่อยืนหยัดคุณภาพซื่อสัตย์ราคายุติธรรม
ไม้ดอกเหล่านี้สดชื่นงามสะพรั่งเพราะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ชุ่มชื่นผิวพรรณของคนเราก็เช่นกันจะสวยสดอยู่ได้ก็ต้องอาศัยความชุ่มฉ่ำเป็นสำคัญ น้ำหล่อเลี้ยงความงาม Oil of Ulan ซึมสู่ใต้ผิวได้รวดเร็วสามารถกลมกลืนเข้ากับน้ำหล่อเลี้ยงธรรมชาติช่วยเติมน้ำนวลให้ผิวนุ่มเนียนใช้ Oil of Ulan เป็นประจำไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนเผชิญสภาวะอากาศแบบใด ผิวจะยังอ่อนเยาว์และคุณจะดูอ่อนวัย
คุณทราบไหมว่าในทุกๆ 30 วินาที คนประมาณ 6,000 คนทั่วโลก ถ่ายภาพด้วยฟิล์มสีโกดัก นั่นหมายความว่าในทุกๆ นาทีมีผู้ถ่ายภาพด้วยฟิล์มสีโกดัก 700 ม้วน ชั่วโมงละ 42,000 ม้วน และมากกว่า 1 ล้านม้วนต่อวัน คนทั่วโลกมั่นใจในฟิล์มสีโกดัก ซึ่งให้ภาพที่มีสีสันเหมือนธรรมชาติจริง แล้วคุณล่ะครับ
วิวัฒนาการที่ก้าวหน้า การใช้เส้นโค้งให้เกิดความงามที่เต็มไปด้วยรสนิยมสำหรับหลังคายุคใหม่ CPAC Centurion สร้างรสนิยมที่สวยงาม นุ่มนวล กลมกลืน ให้กับอาคารบ้านเรือนทุกรูปแบบ ให้ความงามของหลังคาบ้านบ่งบอกรสนิยมของคุณ กระเบื้อง CPAC Centurion บนเส้นทางวิบากของธรรมชาติ สี ICI ได้ยืนหยัดคุ้มครองป้องกันบ้านของคุณให้คุ้มค่าเงินที่ลงทุนสีที่คุณภูมิใจ ICI สีมีสกุล
เด็กและหนุ่มสาวที่ว่องไวดื่มไมโล คุณแม่เอาใจใส่ให้ครอบครัวดื่มไมโลที่มีคุณค่าเสริมเพิ่มพละกำลังและรสช็อกโกแลตที่แสนอร่อย ไมโลเสริมเพิ่มพลัง
ในสถานที่อากาศไม่บริสุทธิ์เช่นนี้ ใครกระแอมอมวิกส์ยาอมแก้ไอวิกส์รสซ่ามีตัวยาช่วยทำให้ชุ่มคอหาแอมใครกระแอมอมวิกส์วิกส์รสซ่ามีสี่รส ชุดของขวัญล้ำค่าจากเรมี่ ภายในกล่องหรูพิเศษสุดด้วยเรมี่มาแตงคอนยักรสละเมียดกล่อมกล้าพร้อมแก้วคริสตัลฝรั่งเศสแท้เนื้อดี2ใบเริ่มวันนี้ถึง 15 มกราคม 2525 รีบหน่อยนะครับเพราะมีจำนวนจำกัด
อือหือไอศครีมอะไรเนี่ย อร่อยจัง
ขอแนะนำสมาชิกใหม่ซุปเปอร์มิสเตอร์โฟโมสไอศกรีมรสปรุงพิเศษใหม่ล่าสุดโฟโมสปรุงสุดฝีมือให้คุณถูกปากในความอร่อยแบบใหม่ติดใจกับรสไอศกรีมที่หอมหวานมันเข้มข้นซุปเปอร์มิสเตอร์โฟโมสมีหลายรสให้เลือกอร่อยอร่อยกันเต็มที่แวะชิมได้วันนี้ที่สลาโฟโมสที่มีเครื่องหมายซุปเปอร์มิสเตอร์โฟโมสหน้าร้านไอศกรีมรสปรุงพิเศษใหม่ล่าสุด
โอกาสทอง ฉลองตำแหน่งรถยอดเยี่ยมประจำปีของญี่ปุ่น Mazda 323 ดาวเพียง 48,000 บาทผ่อนนานถึง 4 ปี อย่าช้านะครับ รีบฉวยโอกาสทองเป็นเจ้าของยอดรถแห่งปี Mazda 323 ทั้งแฮชแบ็กและเก๋งซาลูน 5 เกียร์ ดาวเพียง 48,000 บาทเท่านั้น หมดเขต 15 ธันวาคมนี้
ท่านผู้มีเกียรติคะ ขณะนี้จะเริ่มต้นในยกที่ 3 แม้ว่าเราเนี่ยจะแพ้ไป 2 ยกก็ตาม
วันนี้ส่องกระจกไม่พบสิว ดีใจจังค่ะ โทเป็ก โลชั่นยากำจัดสิว ช่วยรักษาสิว
โทเป็กซ์โลชั่นยากำจัดสิวไม่เพียงแต่ช่วยให้สิวเหนือผิวแห้งไปยังซึมแทรกสู่ใต้ผิวเพื่อกำจัดเชื้อสเตฟิโลคอคคัสและโพรพิโอนิแบคทีเรียมตัวผลิตกรดไขมันอันเป็นสาเหตุของสิวด้วย
ใช้โทเป็ก ช่วยรักษาสิวสิคะ
นางนวล สัญลักษณ์ของชีวิต และอิสระที่ไร้ขอบเขต นางนวล เสื้อสปอร์ตรุ่นใหม่จากคาสันแฟชั่นหล่อแบบง่ายๆของผู้ชายวันนี้
แม่ผมน่าทานสมัยเปียบ ดูอย่างหม้อหุงข้าวที่ใช้สิครับหม้ออุ่นทิพย์ของชาร์ปเชียวแหละ
หม้ออุ่นทิพย์ระบบอุ่นรอบหม้อทำให้ข้าวนุ่มอร่อยและเก็บความร้อนนาน 12 ชั่วโมงโดยไม่ต้องเสียบปลั๊ก
พ่อผมก็ย่อรู้ใจแม่ตอนที่พ่อซื้อหม้ออุ่นทิพย์มาให้แม่ทำไงรู้ไหมครับ แม่บอกว่า ขอบคุณครับพ่อ
สายม้วนเก็บอัตโนมัติข้าวนุ่มอร่อยร้อน 12 ชั่วโมงหม้ออุ่นทิพย์ของชาร์ป
มิเชล ไฟเฟอร์ ดาวรุ่งจรัสฟ้าฮอลลีวูดถนอมผิวให้เนียนนวลสวยสดใส ด้วยลักซ์พิเศษทุกวัน เพราะเธอรู้ว่า ครีมบำรุงผิวในลักซ์พิเศษช่วยถนอมผิวฟองครีมนุ่มมากมายช่วยถนอมผิวผิวจึงสวยเนียนนุ่มยิ่งขึ้น
เหมือนดาราผิวสวยเกือบทุกคนในโลกภาพยนตร์ดิฉันใช้ลักซ์พิเศษเป็นประจำค่ะ
ลักซ์พิเศษครีมบำรุงผิวในรูปสบู่
ดิฉันถนอมผิวหน้าทุกวันตั้งแต่เด็กจนเป็นสาวด้วยจอร์นสันเบบี้โลชั่นที่นุ่มละมุน ทำความสะอาดผิวหน้าล้างเครื่องสำอางได้หมดจด และยังใช้บำรุงผิวหน้าให้ชุ่มชื่นนุ่มนวลอยู่เสมอ ใช้จอร์นสันเบบี้โลชั่นเป็นประจำทุกวันเพื่อให้ผิวหน้าของคุณสดใสนุ่มนวลสิคะ
จอร์นสันเบบี้โลชั่น ทำความสะอาดผิวหน้าและบำรุงผิว
รสอร่อยหอมหอมป๊อกกี้สตรอเบอรี่
กูลิโกะป๊อกกี้ช็อกโกแลต
ขอแนะนำเครื่องดื่มใหม่ นมถั่วเหลืองโบนัสที่แสนสดชื่น จากเนื้อแท้ของถั่วเหลือง กลายมาเป็นโบนัสนมถั่วเหลืองแท้ๆ
ดื่มแล้วสดชื่นสดชื่น
และทรงคุณค่าของโปรตีนอีกด้วย
มันอร่อยดีจริงๆนะ
ถูกแล้วล่ะครับ เพราะโบนัสเป็นนมถั่วเหลืองแท้ โบนัสใหม่จากเนื้อแท้ของถั่วเหลือง นมถั่วเหลืองแท้ๆ
เฮอเสียสิ้น ทีมนักร้องของเราเนี่ยเท่ากับแพ้คุณไปเพียงยกเดียวเท่านั้นนะคะ
กูลิโกจิงเกิลช็อกโกแลตเตร็ดเตร การ์ตูนใหม่ๆหลายสิบแบบ น่ารัก อร่อยอร่อย กูลิโกจิงเกิลช็อกโกแลตแถมเกมเตร็ดเตร
กูลิโกะป๊อกกี้ช็อกโกแลต
จากทำเนียบการออกแบบอันเป็นเอกคาวา GTO จึงเป็นประดิษฐกรรมอันแสนงามสง่าแห่งการขับขี่ คาวา GTO รถสปอร์ตยอดหรูหราสมบูรณ์แบบ ขอมันทอดสักถุงสิ
เอาเลย กินเข้าไป เพิ่มความกระหายเข้าไปอีก แล้วขจัดมันทิ้งไปด้วยทีม ทีมเครื่องดื่มใสซ่าชื่นใจ ดื่มทีมเพื่อดับกระหายเมื่อคอแห้งผาก
ขออีกถุงสิ
ทีมเพื่อนแท้แก้กระหายจากผู้ผลิตเป๊ปซี่ อมอะไรดีนะ ที่เย็นซ่าชุ่มคอ
เย็นซาชุ่มคอ
เย็นซ่าชุ่มคอ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ โคลอนไส้ครีมตรากุลิโกะ นุ่มไส้ครีมหวานมัน โคลอนไส้ครีมตรากุลิโกะ ขนมกลมกรอบ ความอร่อยสำหรับทุกคน โคลอนไส้ครีมตรากุลิโกะ
อย่าทิ้งผ้าอนามัยลงในโถส้วม
ยกเว้นนาเดีย เยื่อ PVA ของนาเดีย สลายตัวในน้ำได้เพียง1 นาทีเท่านั้น
เพื่อสนองคำเรียกร้องของคุณ นาเดียขยายเวลาราคาพิเศษ 10 บาทถึง 30 พฤศจิกายนนี้ นาเดีย
บัตรคืนกำไรนี่นะคะแลกสินค้าในห้างตามมูลค่าได้ทันทีค่ะ ส่วนนี้เป็นหางบัตรนะคะ คุณนำไปแลกซื้อสินค้าบนชั้น 4 ได้อีกค่ะ
ห้างบางลำพูทวีกำไรให้ผู้ซื้อ 10-20%เป็นประจำ
ยิ้มต้อนรับอย่างไทยๆด้วยน้ำใจชาวบางลำพู
สวยหรูจากจอห์นสันโคโลน ขวดสเปรย์แก้วเจียระไนจากออสเตรีย ส่งฉลากบนฝาขวดเขียนชื่อที่อยู่พร้อมตั๋วแลกเงินไปรษณีย์30 บาท สั่งจ่ายบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หมดเขต 31 มีนาคม 2525
ชุดของขวัญล้ำค่าจากเรมี่ ภายในกล่องหรูพิเศษสุดด้วยเรมี่มาแตงคอนยักรสละเมียดกล่อมเกล้าพร้อมแก้วคริสตัลฝรั่งเศสแท้เนื้อดี2ใบ เริ่มวันนี้ถึง 15 มกราคม 2525 รีบหน่อยนะครับ เพราะมีจำนวนจำกัด
And now, ladies and gentlemen, the moment we've all been waiting for, the fantastic Indian rope trick.
Did I hear somebody say the Indian rope trick? Am I too late?
No, you're just in time. This is probably the most famous illusion in magic, yet practically no one has ever seen it done. Historically, it goes